สวัสดีค่ะ พบกับทราย Easy Art กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทรายจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเจ้า Tufting gun อย่างละเอียดถี่ถ้วนเลยนะคะ เพราะว่ามีหลายคนสงสัยกันเข้ามาแล้วก็ถามทรายนะคะว่าหนูซื้อ Tufting gun มาแล้ว แต่ว่าทำไมหนูใช้ไม่ได้เลยล่ะทำไมหนูยิงไปแล้วมันไม่ติดทำไมเราทำแล้วผ้ามันขาดมันมีหลายคำถามที่สงสัยกันเข้ามาทรายก็จะ แนะนำวิธีการใช้ตั้งแต่แรกเริ่มนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับมือใหม่นะคะ ถ้าใครเป็นแล้วอาจจะมีบางอย่างที่โอเคไปปรับใช้ได้เลยนะคะ ก็ขอหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะก่อนอื่นที่เราจะทำอะไรนะคะ ก่อนที่เราจะทำงานทุกชิ้นหรือนั่นนู่นนี่นะคะ เราต้องทำการเช็คเครื่องเราก่อน คือวิธีการนี้เราจะทำทุกครั้งทั้งก่อนและหลังใช้งานนะคะ นั่นก็คือหนึ่งเลยมีแปรงนะคะ แปรงทาสีธรรมดานี่แหละทรายจะเอามาปัดฝุ่นปัดตัวไหม ปัดตัวขยะหรืออะไรอย่างเงี้ยออกนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราทำงานแล้วมันจะไม่ได้ไม่สะดุดติดคงติดขัดอะไรนี้เนาะเช็ค ความโฟลว์ของตัวปืนเราว่าเอ้ยมันมีติดขัดอะไรไหมฉันต้องแก้ไขอะไรไหมต้องไปปรับดูน้องดูน็อตอะไรหรือเปล่านะคะ อันนี้โฟลว์ดี แล้วก็ทำการฉีดน้ำมัน ลงไปในจุดบางส่วนที่มันจะทำให้มันหล่อลื่น นึกออกไหมคะ เนี่ย ฉีดเพื่อหล่อลื่นของทรายใช้โซเน็กนะคะ ต่อมานะคะว่าด้วยเรื่องของไหมที่ใช้กับตัว Tufting gun นี้นะคะ ตัว Tufting gun โดยปกติแล้วทรายจะใช้ไหมพรม8พายนะคะ ไหมพรม8พายเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่3มิลนะคะ แต่ว่า ทรายเคยเอาลองเอาไหมพรม8พายทั้งหมด2เส้น สำหรับเครื่องของทรายนะคะทรายไม่แน่ใจเครื่องของคนอื่นนะคะ3มิลกับ3มิลรวมกันก็เป็น6มิลเครื่องของทรายเนี่ยบางทีก็ตัดขาดบ้างไม่ขาดบ้างนะคะ หมายถึงว่าไหม2เส้นมันอาจจะเกินกำลังของมันที่จะตัดขาดนะ แต่ว่าถ้าสมมุติไปใช้ไหมพรม4พาย2เส้นบางทีอาจจะได้ก็ได้ คือมันไม่ได้เป็น6มิลและ2เส้นมันรวมกันจาก2มิล2มิลก็เป็น4มิลไม่ต่างจาก3มิลเท่าไหร่ทรายว่าน่าจะใช้ไหมพรม4พายจำนวน2เส้นได้นะคะ ถ้าจะร้อยไหม พรมทุกครั้งจะต้องปิดสวิตช์ทุกครั้งนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันลั่นนะคะ เดี๋ยวมันจะลั่นใส่มือเรานะคะ บาดเจ็บได้ แล้วก็เราจะมีตัวปุ่มสีดำๆตัวนี้นะคะ ไว้ ความเร็ว เร็วสุด เร็วมากเลย แล้วก็เบาสุด ส่วนใหญ่นะคะที่ทรายใช้นะคะทรายจะใช้เบาสุดนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการเร่งอะไรขนาดนั้นเนาะ แล้วเราก็เป็นมือใหม่นะคะ หรือว่ายังไม่ชำนาญ ถ้าสมมุติวาดรูปไปแล้วแล้ว ยิงเร็วเกินมันก็จะเกินขอบเขตของงานเราไปนะคะ โอเค ต่อมาทรายจะปิดสวิตช์ก่อนนะคะชึบ
วิธีการร้อยไหมนะคะ เราจะมีตัวร้อยไหมแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้า ใครเคยใช้ตัว punch needle นะคะ มันก็จะมีตัวนี้แถมมาให้นะคะ เราก็ไปต่อได้เลย แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ ก็เอาเชือก เอาลวดทองแดงที่มันเป็นเส้นเล็กๆ ที่เขาไว้ทำพวก จิวเวลรี่นะคะ ก็เอามาช่วยตรงนั้นได้ เราจะเห็นรูตรงข้างหน้าตรงนี้นะคะ เราจะทำการร้อยผ่านรูข้างหน้านี้ และออกมายังรูด้านหลัง ออกมาเป็นที่เรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะคะ ใส่ด้ายเข้าไประหว่างช่อง นี่ ได้อย่างนี้ แล้วจับดึงทั้งหมดออกมานะคะเริบ นี่ออก จะได้แบบนี้นะคะ ร้อยผ่านรูอย่างนี้นะคะ อันนี้ไหมพรม8พายนะ
มาถึงขั้นตอนการยิงนะคะ เราก็จะต้องมีผ้าตึงๆเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะให้เราทำงานได้ง่ายและสะดวกนะคะ ถ้าใครสงสัยวิธีการขึงผ้าขึงยังไงให้ได้ตึงแหนวอย่างนี้นะคะทรายมีคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวทรายจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ หาที่วางไหมนะคะ ให้มัน เหมาะๆนิดนึง อย่าให้มันไปพันกับอะไรให้มันลำบากนะคะ เห็นแป้นตรงนี้ไหมคะ เห็นแป้นตรงนี้ไหม แป้นตรงนี้เนี่ย เวลาเข็มเราปัก แป้นนี้จะชนกับผ้า นึกออกไหมคะ เข็มเราปักลงไป ชึบ แป้นจะชนกับผ้าเลย แป้นจะเป็นฐาน ให้ปืนของเราเวลาเรายิง ระวังตรงนี้เวลาสมมุติเราบิดไปบิดมา ระวังไอ้ตัวเนี้ยนะคะ จะไปขัดกับอันนี้ อันที่เป็นเหล็ก อันเนี้ยค่ะ ขัด เห็นไหมคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้ามันไปขัดกันแล้วเนี่ย เครื่องมันจะร้องตี๊ดเลยนี่ก็อันตรายนะคะ ในภายภาคหน้านะ บางคน เขาขยับ ให้มันอยู่เฉียง ใครจะขยับก็ได้นะ ขยับน็อตตรงนี้หน่อยนึงนะคะ แล้วก็หันเนี่ยไปทางเฉียง เพราะเนี่ยมันก็จะวิ่งได้ 360 องศาเลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวซาจะยิงให้ดู
นะคะมีหลักง่ายๆอยู่ไม่กี่อย่างนะคะแล้วขั้นตอนสุดท้ายคือถ้าสมมุติเราทำงานเสร็จจบทุกอย่างหมดแล้วนะคะอย่าลืมทำความสะอาดอันนี้สำคัญมากนะคะ ถ้าเราดูแลรักษาดีๆเครื่องก็จะอยู่กับเราไปอีกนานนะคะวิธีการใช้ไม่ยากเลยถ้ายังไงก็ลองทำดูนะคะ ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งบางคนงงยิงปืนลงล่างก็มีนะคะต้องยิงปืนขึ้นบนนะคะทำทุกอย่างยิงขึ้นบนนะคะธรรมชาติของ Tufting gun เนี่ยมันจะเดินขึ้นบนเดินขึ้นหน้าเดินหน้าเสมอนะคะนั่นหมายความว่าเวลาเรายิงไปเนี่ยมันจะยิงขึ้นบนเสมอแต่ว่าถ้าสมมุติบางคนกดยิงเหมือนกันแต่ว่าไม่เข้าใจธรรมชาติของเขาตรงนี้นะคะก็จะ ยิงแล้วก็จ่อพยายามจี่ไว้ที่เดิมนานเกินไปหรืออะไรที่ทำให้มันแบบมันเดินช้าลงมันจะทำให้ผ้าตรงนั้นอะขาดเป็นรูเลยค่ะเป็นรูโบเลยปรับใช้นะคะลองดูนะเผื่ออันนี้เนี่ยจะช่วยได้นะคะโอเควันนี้ทรายขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ